Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ตอนนี้เราก็มาสั่งต้มอะไรนะรัง
ไก่รังไข่ฮ้อน
ต้นต้นต้มไก่รังไข่อ่อนแสดงว่าในมีทั้งรังไข่มีทั้งไก่ได้นี่ผสมกันเลยนะครับ
Alright,
ใส่เครื่องเข้าครับรสชาติเต็มสูตรครับ
Okay, okay, okay.
อ๋อไก่เนี่ยเราเราลวนไว้นี่ครับ
ล้วน
ลวนไว้แล้วอ๋อจะไม่เหม็นคาวเนาะ
ไม่มีข้าว
ปกติถ้วยหนึ่งจะบาท สิบบาท โอ้ทำไมถูกจังล่ะ โอ้จะได้กำไรนี่ <laughs> เอาราคา
ของ
ของเองนะครับ
ครับนี่ไก่บ้านมาคำอ่อน
ไก่มะขามอ่อนโอ้ หอมหอม
เลย
สิบบาทครับ ลาบเป็ดนี่เป็ดแก่เป็ดอ่อนหรือเป็ดเฒ่าหรือเป็ดยังไง
กลางๆแล้วครับ
เป็ดกลางๆจะอร่อยนะ นี่ครับก็ คนชอบเป็ดก็มีเป็ดอะไรมีลาบอะไรบ้างครับที่ ที่อร่อยอร่อย
หมูลาบเนื้อ
ลาบหมูลาบเนื้อลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับลาบปลาดุก
โอเคครับ โอเคตอนนี้เรามาทำลาบเป็ดให้ดูเนาะเพราะลาบเป็ดหากินยาก ทำลาบเป็ดอร่อยนี่ยาก ดูครับเป็ดทำยังไงบ้างครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ใส่ครบเครื่องทุกอย่างเข้มข้นเนาะ
Okay.
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวละ พอลวกปุ๊บก็ใส่เครื่องเตรียมพร้อมกับปุ๊บปั๊บ ครับ ไม่ยากเลยครับ
ล้วนไว้ก่อน
อ๋อแล้วลวนไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมดูว่า เป็นยังไงบ้างรสชาติ
You'll be alright, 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 I'll be okay. Alright, alright,
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ ลุง ตอนนี้เราอยู่กันไหนกันครับลุง
อยู่หลุมเขาพัฒนาครับ
ลุงเก่าพัฒนา ลุงลุงชื่ออะไรครับ
ลุงสร้อยบัวกา
นะครับตอนนี้อยู่กันไหนเนาะตอนนี้อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอะไรร้านตรงนี้
อยู่หลังวัดครับ หลังวัดหลุมเขา
หลังวัดนะ วัดลุงเขาเราไปดูครับนี่ครับลุงลุงอยู่นี่ก็ได้ครับคุณชินี่ครับวัดลุงเขานี่
ได้เห็นแล้ว
นี่ใกล้ๆนะครับวัดลุงเขาเพราะวัดลุงเขาติดไปก็เป็นโรงเรียนลุงเขาเนาะ
ครับครับ
เดินผ่านจากโรงเรียนลุงเขามาแป๊บหนึ่งก็จะชนสายมือเห็นป้ายว่าร้านมุมอร่อย
ครับ ครับร้านลาบ
ร้านลาบมุมอร่อย
ร้านลาบ
ก็ข้ามสะพานมาสักร้อยร้อยกว่าเมตร
ครับ
แล้วก็เข้ามา มาสองร้อยเมตรมาเจอนี่ครับศาลพระภูมิสีน้ำเงินนะครับก็จะเจอบ้านโอ้โห อันนี้ครับมีร้านอาหารเกิดใหม่ครับเปิดได้สิบห้า สิบหกวันนะครับเรามาดูว่า ลุงซอยเอ่อ ถามนิดนึง ลุงซอยมาเปิดนานยังครับอยู่กันนี่ครับ
ก็เปิดได้ครึ่งเดือนแล้วครับ
ถึงเดือน
ครับ
คือเปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
เปิดเป็น สิบห้าสิงหาแล้วครับ
สิบห้าสิงหาวันนี้วันที่ยี่สิบหกสิงหา ก็สิบกว่าวัน
ครับ
เกือบสิบห้าสิบหกวันโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูข้างในนี่มีอะไรบ้างครับตามมาเลยครับ เอ่อ อ๋อนี่ครับอันนี้เข้าไปในร้านเลยครับอันนี้เป็นสถานที่มีอะไรบ้างครับคุณลุง
ก็มีมีลาบมีก้อยมีน้ำตกครับมีต้ม
มีต้มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวบ้างอาหารหลากหลาย
เดี๋ยว ครับ
ส่วนอาหารอาหารจานเดียวมีไหม
อาจารย์เดียวก็มีครับ
อาหารจานเดียวก็มีมาใกล้ๆกันได้ครับครึ่งตัวกันได้
พวกกะเพรา
มีอาหารตัวไปที่เขาชอบมีอะไรกะเพรา
ข้าวราดเขา ครับ กะเพรา กะเพราหมูกะเพราเนื้อ
กะเพราหมูกะเพราเนื้อ
กะเพราไก่กะเพราทะเล
ส่วนมากเขาสั่งกันง่ายๆทุกวันเนาะ
ครับง่ายๆอาจารย์
เปิดร้านเปิดร้านจัง
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าถึง
ถึง สามทุ่ม
เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มโอเคเปิดทุกวัน มีเครื่องดื่มไหม
มีเครื่องดื่ม
มีเครื่องดื่มเนาะเผื่ออยากจะมากินตอนไหนก็ได้
ครับ
อ่ะเผอิญว่านี่เราสั่งอาหารยามเที่ยงไปเราไปดูครับมีอะไรบ้างครับครับครับตามมาเลยครับครับถึงมาเลยครับ ครับเปิดเรามีเพื่อนร่วมโต๊ะครับอ่าครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับอ่าครับลุงเชิญครับ นี่เจ้าของบ้านตั้งนั้นนี่
เจ้าของร้านค่ะ
เจอเจ้าของร้าน โอเคครับตอนนี้ก็อยากจะมา ดูว่า ตอนนี้เราออเดอร์อะไรบ้างครับเรามาดูรายการอาหารนะลุงเอ่อทำไมลุงถึงตั้งชื่อว่าร้านลาบมุมอร่อยครับ
ครับอยากให้คน
คนก็มากิน
ครับยังฟังมาถึง
อร่อยอร่อยเนาะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
อร่อยครับ
เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้านะครับรายการอาหารก็มาดูครับมีก้อยเนื้อก้อยหมูลาบเป็ด ลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ดปลาดุกน้ำตกเนื้อน้ำตกหมูตับหวานตับย่างต้มยำกุ้งอ่อมเนื้อ ต้มแซ่บต้มโครงยำเนื้อยำรวมมิตรนี่ สูตรเด็ดอาหารป่าครับผัดเผ็ดกบปลาหลงปลาไหลหมูป่าต้ม ไก่บ้านลังไข่เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวส้มตำ ข้าวนุ่งข้าวเหนียวนะครับอาหารกระปุกตามสั่งนี่ตอนนี้ได้ข่าวว่าอาหารตามสั่งนี่ค่อนข้างจะจะมาแรงเพราะว่ามันกินง่ายๆเนาะเพราะว่าคนเขามาทำงานกินแป๊บเดียว
ครับครับ แป๊บเดียว
ทำแล้วก็แต่ว่าอาหารประเภทนี้เวลามีมากๆหน่อยมางานโรงงานเลี้ยงรับเลี้ยงไหมลุง
ก็รับเหมือนกันครับ
รับเนาะหรือก็จัดโต๊ะให้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็กินง่ายๆก็แป๊บเดียวใครมากลางวันได้นะครับเพราะนั้นก็เป็นร้านอาหารเปิดใหม่
ครับ ครับตัว ครับ
ได้ข่าวว่า แล้วส่องหน้าคุณลุงนิดนึง มีประสบการณ์มาจากไหน
ก็ ก็ ประสบการณ์ก็จากพี่สาวแหละครับ
ประสบการณ์เคยไปเปิดร้านอาหารอยู่ไหม
อยู่ ก็เคยไปอยู่ร้านอาหารมาก่อนครับ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ครับ
ไปอยู่กันไหนอยู่กรุงเทพอยู่กันไหนครับ
ก็กรุงเทพแล้วก็ไปพัทยาครับ
พัทยา
พัทยา ไปไปนวดเนี่ย
<laughs>
ไปขายกับเขา
ขายกับเขาขายลาบขายก้อย
เออแล้วทำไมถึงย้ายมาอยากอยู่บ้านเองครับ มีเงินมีทองก็ขนทรัพย์สมบัติจากนู่นมานี่เนี่ยได้ไงถึงมาทำ
ก็ครับ ครับก็อยากมาอยู่บ้านเองเลยเพราะมันจากบ้านไปหลายปีแล้วครับ
แต่ว่าหลายปีอายุอานามก็มากแล้วจะได้ให้ลูกหลานมาดูยามเฒ่า
ครับ อายุ ครับ ใช่
เนาะโอเคครับเพราะนั่นก็ เราก็เรามาเปิดบ้านใกล้ๆเพื่อให้ชาวบ้านได้กินฝีมือเราบ้างเราเอาประสบการณ์มาจากกรุงเทพ
ครับ
จากพัทยาเราวันนี้นำเสนออะไรบ้างครับแตนแตนแต
พัทยา มีลาบเป็ดครับ
น อันนี้ลาบเป็ดครับ
แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อันนี้ลาบเป็ดต้มแซ่บกระดูกอ่อนเอ้ยกระดูกอ่อนแล้วก็ไก่ไก่ครับอ่าเปิดวันนี้เราร่วมมีเพื่อนร่วมทางในกินนะครับอ่ารู้จักไหมครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ก็ต้มไก่บ้านล้างไข่ อืม ไก่บ้านล้างไข่ ลาบเป็ด
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ดีเจน้องพรค่ะ
ดีเจน้องพรตอนนี้เป็นดีเจอยู่ไหน
อยู่สถานีวิทยุนันไฟยาโม
น่านฟ้ายาโม
เอฟ เอ็มเก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
อ๋อ
เอ่อสถานีวิทยุตั้งอยู่หลังสถานีรถไฟบ้านลำพอง
บ้านทองพองโอ้วันหลังต้องไปเยี่ยมกันแล้ว
ใช่เพราะว่าเขามีตอนนี้เขามีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็คือเขาอนุรักษ์สถานีรถไฟเก่าเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้
อ๋อ ทำลายหรือทิ้ง
รื้อทิ้งใช่ค่ะก็เป็นสถานีที่สามหรือเปล่าที่จะจากสูงเนินแล้วก็บันก็บันหนองแมวเนาะแล้วก็มีของดงพอง
อ่า ฟองจะอนุรักษ์ไว้ใช่ไหม
สามสถานีแต่ของเราใช่ค่ะที่เขาไม่รื้อ
โอเคครับ
เขาจะเปิดเป็นหอสมุด
เอ่อ เอ่อเคยมา
คุณใหญ่จริน
เดี๋ยวค่อยไปตรงไหนอันนี้เคยมากินก็ดีไหมเคยมากินไหม
มาประจำ
มาประจำ
ค่ะ
เปิดไฟสิบห้าสิบวันก็ไปเปิด
ค่ะอร่อย
มามาอร่อย คุณป้าสวัสดีครับป้าชื่ออะไรครับ
พี่ก็นะ
อ้าว
<laughs> คุณพี่สิ ผ่านได้ไหมผ่านผ่าน
อ่า ป้าเคยมากินฝีมือของคุณลุงไหมครับ
ค่ะมามามาไกลมาไกลอร่อย
รสชาติเป็นไงครับ อาอาหารที่อร่อยอยากอยากแนะนำอะไรที่
มากินต้มย
ชอบต้มยำอันนี้ต้มอะไรต้มแซ่บ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
โอเคครับอ่าพี่นะครับ ชื่ออะไรครับ
สายโยน
สายยนชอบอะไรที่เคยมากินไหมครับ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ว่ากินตลอด
กินตลอดเนี่ยแสดงว่าถูกปาก กินง่ายๆไม่
ถูกเลยครับ
แต่ว่าเดี๋ยว เอ่อคือเห็นรายการอาหารนะครับ ปกติเนี่ยมันจะราคาหลายบาทแต่ตอนนี้เอ๊ะทำไมอย่างก้อยเนื้อก้อยหมูก้อยอะไรจีปาท่าเนี่ย
ครับ
มันแค่ห้าสิบบาทไม่เกินหกสิบบาท ทำถูกมากทำไม <laughs> ไฮไลท์ของของเอ่อของร้านนี่คือมันคล้ายๆมาขายจุดเด่นคือราคาถูกแสดงว่าตั้งทีเคยอยู่กรุงเทพมาเคยอยู่พัทยามาทำไมมาขายถูกล่ะครับแต่ไปขายกรุงเทพขายพัทยาแบบนี้ได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่รอด
เพราะมันต้องเสียค่าเช่า
เสียก็จะอ๋อที่มันราคาแพงถ้าอยู่กรุงเทพอยู่พัทยาประมาณจักบาทนะครับ
ำเสียค่าเช่า
ก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบขึ้น
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบขึ้นไปครับอันนี้เรามาอยู่แบบนี้แบบนี้ไม่ได้ดอกเป็นร้อยหรือแปดเก้าสิบบาทใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ลาบเป็ด
ร้อยกว่าแล้ว
เอ่อวันนี้เราก็มาลองมาชิมอะไรเขาเรียก ต้ม
ต้มยำรังต้มยำไก่บ้านรังไข่อ่อน
ต้มยำ ไก่บ้านต้มยำ
ครับ
ไก่บ้านและไข่อ่อนอันนี้
รังไข่อ่อนต้มแซ่บกระดูกหมู
กระดูกกระดูกหมูอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนอันนี้ลาบ
อ่อน
ลาบเป็ด
ลาบ
เป็ดโอเคถ่ายภาพนิ่งเลยนะครับครับเรามาชิมกันเลยครับอ้าวป้าป้าจะชิมกันเลยครับมาเป็นหมู่ผมครับผมมันมาหลายโพดเลยครับ
พี่คะชิม
โอเคครับชิมครับลองลองชิมนิดนึงครับชิมอะไรก็ได้ครับเป็นหมู่ผมผมอายด้วยครับไม่ได้กินด้วยกัน
ชิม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 เลยชิมเลย
ครับ
เอาชิมดูไหมเอาปลาชิมดูไหม
อืม
นะลูกค้าเขาลูกค้าเขาล่ะ
เพิ่งทำทั้งคู่ครับรสชาติเปรี้ยวครับ
อ่ะลูกค้า
อ่า แล้วก็
ขออนุญาต
อ่ามองมองนิดนึงครับ
เจ้าของบ้านลูกค้าเขา
อ่าตอนนู้นลูกค้าเข้าบ้านนะครับของสดนะครับเชิญเชิญคุณลุงครับนะครับครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับอ่าชิมนิดนึงลองรสชาติยังไงก็จะได้รสชาติเป็นยังไง
ชิม
ชิมได้ชิมเลย
เอาได้ไหม
ได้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  อันของจริงครับไม่ได้เมคครับของจริงครับ อืม แฮทภาษาพวกเราจะบอกแฮท แฮทแปลว่าอะไรป่ะ แฮทแปลว่า
แต่แต่มันมัน แสบจมูกไหมเป็นเพชร
อืมมันมันขึ้นจมูกคือมันแบบมันมันแซ่บถึงเครื่องซูซ่าครับ
คือจะ
มีต้มยำไก่อ่อนออกเปรี้ยวๆครับเอ่อต้มยำกระดูกอ่อนครับ
กระดูกหมูอ่อนอันนี้ต้มยำไก่บ้านรังไข่อ่อน
ครับ ครับ ครับโอเคครับโอเคครับสวยเลยครับเดี๋ยวผมไปลงเฟซผมด้วยนะครับ
อยู่นี่
อืม กินขาอ่อน
ถ้าถ้ากิน
กินขาอ่อนอืม
ร้านอาหารทั่วไปด้วย
ร้อยกว่าบาทอันนี้ไม่ไรหรอกอันนี้รังไข่อ่อนนะเพราะว่าโอ้ตัวไก่แพงไข่มากมายนะครับ ขอชิมรังไข่ต้มต้มไข่ไก่อ่อนเอ้ยต้มไก่ต้มไข่อ่อน
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้าน
รังไข่อ่อน
รังไข่อ่อน
ยวงไข่อ่อน
อะไรเรียกกันยากก็ยากแต่กินของอร่อยก็ยาก
เข้มข้น
อืม อื
เออเราทำ
ขึ้นจมูกเลย
แต่ขึ้นจมูกนี่คือ
จุดเด่นอะไรรู้ไหม ขึ้นจมูกปั๊บอะไรรู้ไหมพริกเนี่ยเนี่ยไอตัวพริกพริกเผา
เครื่องเทศ อ๋อ พี่เขาพี่เขา
พริกเผาขึ้นจมูกวาบวาบเลยครับ อยากใครว่ามาแถวนี้เด้อครับยามเย็นเนี่ยโอ้ยนะครับร้านปิดสามสี่ทุ่มมาด้วยครับแต่เขาบอกยุงยุงนิดนึงตอนเย็นอาจจะ
มันอยู่ในเหมือน
จุด มันอยู่เป็นป่าต้นไม้เยอะแล้วก็ลมเย็นลมรื่นนะครับมีป่ามะม่วงมี
ต้นไม้เยอะค่ะ ปี
นอกจากจะขายแล้วเนี่ยขายอาหารแบบเรามีพวกของอะไรบ้างขายข้าวร้านมีพวก
ก็
นี่มา
มินิมาร์ทเล็กๆเนาะในหมู่บ้านเองนะครับ
อืมมินิมาร์ทครับครับเล็กๆของเรา
มีผักโขมดา
ครับ
อ๋อนายนายเราลองแปลดูมีผักสวนครัวลวกกินได้ข้างหลังนะครับ
ส่วนมากผักสวนครัว บางที่ก็แถมให้ฟรีเลย
เออ
บางทีอ๋อมีผักโขมดาครับ
ขาย
ส่วนมากจะแถมลูกค้าฟรีอ่ะ
สนใจที่ต่ออะไรบ้างผม
สนใจติดต่อได้นะครับผักโขมรอบๆบ้านแล้วก็มี
ขายล้างบ้านเลยนะตรง
ไหนอยู่ไหนครับนู่นเนี่ย
นู่นครับ
นู่นผักป่าหลังบ้านชะอมมีตั้งหลายนะ
เก็บขายทุกวันค่ะ
มาเก็บขายนะครับมาติดต่อได้ครับสดๆฉีดยาได้ไหม
ไม่ได้คิดครับตัดให้สดๆเลย
ไม่มีฉีดยานะครับตัดสดๆเลยครับ
ใช้อี เอ็ม
ตัดจากต้นเลย
ใช้ อี เอ็ม
ใช้ อี เอ็ม
อ๋อ อี เอ็ม ธรรมะรู้รู้จักนะครับ เอฟ ซี อี เอ็ม เออผมติดใจลาบเป็ดน่ะอืมเขาท่าเขาท่า
ไปฝากงาน
อืม
ไปฝากโรงเรียน
เออ
ตอนเดียวก็ทำเองนะคะหมูแดด
ถ้าเป็นลุง ลุงชอบกินอะไร
นะ
นิสัยบริโภคของลุง
กินง่ายๆครับ ข้าวราดข้าวเป็น
ง่ายๆไปค่อยตอบ โอเคครับวันนี้ก็ได้มารู้จักคุณลุงสร้อย บ้านหลุมเข่าพัฒนา
เข้าเข้าพัฒนา
หมู่
หมู่สิบห้า
หมู่สิบห้านะครับตำบล
หลุมข้าว
หลุมเข่าอำเภอโนนสูงนครราชสีมา
อำเภอโนนสูง โนน
ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับลุง
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ห้าหก
ห้าหก สี่ศูนย์ห้าหกครับมาติดต่อเปิดติดต่อขอสั่งข้าวกล่อง
ครับ
หรือมามาเลี้ยง
ครับ
หรือบางทีอยากจะมาสั่งลงนามาถึงมากินเลย
ครับครับ
ก็สั่งไว้แล้วก็ลุงทำให้เนาะก็อยู่ใกล้ๆครับอยู่หลุมเขาหลังโรงเรียนหลังวัด
ครับรางวัลรางวัล
หลุมเขา มาแป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าคนในละแวกนี้หรือคนทำงานกลางวันก็มาแป๊บเดียวก็ไปทำงานต่อได้นะครับวันนี้ผมก็แวะมาเยี่ยมมาชมนะครับ ก็ขอให้กิจการร่ำรวยร่ำรวยต่อไปครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
จำอะไรไม่เป็น
Alright, alright, right. Okay, okay, okay.
ตรงไปเรื่อยๆครับ ลงสะพานแล้วตรงมาครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับ ร่มเย็นนะครับบรรยากาศร่มเย็นร่มรื่นนะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ อ่า อันนี้บ้านเขากำลังสร้างบ้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงไปอีกหน่อยนะครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล ผ่านละสวนสี่พี่น้องนะครับ สี่กิจพอเพียงเลี้ยวขวาปั๊บเจอแล้วครับ ครับ นะครับอยู่นี่นี่เองครับเดี๋ยวเราไปดู มีอะไรรับประทานกันบ้างครับ